ท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก mod วอแก๊งนั่นเองนะครับ ก็นะ ก็ตรงวอแก๊งก็ตรงนี้นะครับนะ แล้วก็ ตรง mod วอแก๊งก็นี่นะครับนี่ สองนี่อะไรนะครับนี่ กดไปเลยนะครับ โอเคนะครับ รอให้ CJ คุยโทรศัพท์เสร็จก่อนนะครับโอเคนะ ถ้าท่านผู้ชมทำภารกิจนี้เสร็จนะครับท่านผู้ชมจะได้เงิน 20,000 หรือ 200,000 ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ลองเล่นกันดูนะครับนะ ลองใช้ mod กันดูนะครับนะ ก็จะตีกันเลยนะครับนะ ส่วนจุดที่หนึ่งผมไม่รู้นะครับนะ ผมรู้แต่จุดที่สองนะครับนะ ก็ นะ ผมไม่รู้จริงๆนะครับนะ เดี๋ยวผมก็จะสอนลงนะครับนะ พอท่านผู้ชมโหลดไฟล์เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมกดไปที่ ZA นะครับนะ พอท่านผู้ชมกดเสร็จแล้วนะครับ เข้าไปที่ Download นะครับนะ แล้วก็เลื่อนลงนะครับ หาไฟล์ mod ยกพวกตีกันตรงนี้นะครับนี่ กดหนึ่งครั้งนะครับนะ แล้วก็ กดตรงนี้นะครับวิวเนี่ย แล้วก็กดเข้าไปตรง mod ยกพวกตีกันนะครับนะ แล้วก็กดอันที่สองตรงนี้นะครับนะ แล้วก็กดตรงนี้นะครับนะ แล้วก็กดตรง ZA นะครับ แล้วก็รอนะครับ ไม่งั้นก็กดอีกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ นะครับ แล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรง 3 จุด 3 จุดตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดแตะ ไฟล์นะครับ ไฟล์ตรงนี้นะครับ ขาวๆเนี่ยแฟ้มเนี่ยมั้งนะ นี่นะครับ และให้เรา กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ไม่ใช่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  ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ กดค้างนะครับ กดค้างตรงเขียวๆนะครับ แล้วก็กดคัด นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Android ครับ แล้วก็เข้าไปที่ Data ครับ แล้วก็เลื่อนลงหา com the Rockstar Game ครับ แล้วก็กดวางเลยครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ